สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับที่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของคณะกรรมาธิการยุโรปครับเตรียมที่จะใช้มาตรการกดดันไปที่รัสเซียโดยการประกาศใช้มาตรการคว่ำบาตรอีกครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วครับในช่วงเวลาที่สถานการณ์การสู้รบยังคงเกิดขึ้นอยู่ในหลายๆพื้นที่อย่างล่าสุดครับกองทัพของรัสเซียก็ได้โจมตีเข้าไปที่เมืองท่าสำคัญของยูเครนจนทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนโดยในจุดนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บขณะเดียวกันในพื้นที่แนวรบส่วนหน้าก็ยังคงมีการโจมตีกันไปมาในหลายจุดโดยล่าสุดครับกองทัพรัสเซียได้เปิดฉากส่งโดรนเข้าไปโจมตีในเขตแคว้นโอเดสซาทางใต้ของยูเครนส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อทั้งบ้านเรือนรถยนต์และเรือที่อยู่ในพื้นที่ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเร่งไปควบคุมเหตุการณ์ไฟไหม้ตามอาคารหลายแห่งโดยทางด้านกองทัพยูเครนแถลงว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทางรัสเซียได้ส่งโดรนทั้งหมด แปดสิบห้า ลำเข้ามาโจมตีในพื้นที่ของยูเครนตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาขณะที่ทางยูเครนสามารถยิงสกัดโดรนได้บางส่วนโดยพื้นที่ที่ถูกโจมตีและมีความเสียหายก็คือที่แคว้นคาคีฟโดเนสและก็โอเดสซาโดยทางนายกเทศมนตรีเมืองคาคีฟของยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้ส่งโดรนเข้ามาโจมตีเมืองคาคีฟและมีผู้เสียชีวิตสองคนบาดเจ็บอีกห้าสิบสี่คนไม่รวมกับเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารทั้งบ้านเรือนและกระทบกับระบบขนส่งมวลชนในพื้นที่ด้วย การโจมตีในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัสเซียได้เปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่อย่างน้อยๆสองครั้งในรอบสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นผลมาจากการที่รัสเซียอ้างว่าเป็นมาตรการตอบโต้หลังจากที่ยูเครนใช้อาวุธเข้ามาโจมตีในดินแดนของรัสเซียมาก่อนหน้านี้ ซึ่งทางรัสเซียเองได้รายงานว่าการสกัดกั้นการโจมตีจากยูเครนก็เกิดขึ้นในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเข้ามาในเขตแคว้นซูมีและแคว้นคาคีฟรวมไปถึงที่แคว้นโดเนสซึ่งก็สามารถโจมตีเข้าใส่จุดรวมพลชั่วคราวของกองทัพยูเครนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งและยังสามารถทำลายสถานีที่ใช้สำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้รับผลกระทบไปอีก เจ็ด แห่งแล้วก็ยังมีคลังเก็บกระสุนอีก สิบสอง แห่งส่วนระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็สามารถยิงสกัดจรวดจากยูเครนได้อย่างน้อยๆสองลูกแล้วก็ยิงสกัดโดรนอีก สองร้อยห้าสิบแปด ลำ ขณะเดียวกันครับยังมีการรายงานเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างทหารทั้งสองฝ่าย ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งซึ่งยูเครนก็ได้โจมตีเข้าใส่พื้นที่รวมพลและสถานที่เก็บอาวุธของรัสเซียเสียหายไป สิบหก จุดสถานีควบคุมโดรน สอง แห่งระบบติดตั้งปืนใหญ่ สี่ แห่งแล้วก็ศูนย์บัญชาการทหารของรัสเซียอีกหนึ่งแห่งขณะที่รัสเซียก็ส่งโดรนไปตอบโต้กลับ สามร้อยสิบห้า ลำพร้อมกับยิงขีปนาวุธโจมตีเข้าใส่ดินแดนของยูเครนอีก เจ็ด ลูกด้วยกันครับ ในช่วงเวลาเดียวกันในช่วงเวลาที่ทั้งสองฝั่งยังคงมีการสู้รบโจมตีไปมารัสเซียกับยูเครนอีกด้านหนึ่งก็มีการทำข้อตกลงเพื่อแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกรอบล่าสุดซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดตามข้อตกลงที่เคยทำร่วมกันที่นครอิสตันบูลของตุรกีตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนโดยกลุ่มทหารรัสเซียที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกมาจากยูเครนก็ถูกส่งตัวไปรักษาตัวทั้งร่างกายและก็จิตใจในกรุงเบลารุสก่อนที่จะถูกส่งตัวกลับประเทศส่วนทางฝ่ายยูเครนก็ได้รายงานว่าเชลยศึกที่เพิ่งได้รับอิสระในระยะที่สองก็เดินทางกลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็คาดว่าการแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกของทั้งสองฝ่ายในระยะที่สามจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อีกด้วย ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับในส่วนของกรรมาธิการยุโรปหรือว่า อี ยู ก็ได้เสนอร่างมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ไปที่รัสเซียซึ่งหากได้รับการอนุมัติจะถือว่าเป็นมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียชุดที่สิบแปดแล้วโดยจะเน้นหนักไปที่ภาคพลังงานการเงินและที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมทหารโดยในส่วนของพลังงานครับจะเสนอแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการเปิดใช้งานท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมที่ตอนนี้ก็หยุดดำเนินการอยู่ก่อนแล้วแล้วก็ยังเสนอให้ปรับลดเพดานราคาน้ำมันดิบจากรัสเซียที่เคยกำหนดไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิม หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเหลือ สี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลรวมไปถึงยังมีแนวทางห้ามนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปที่กลั่นมาจากน้ำมันดิบของรัสเซียอีกด้วยครับเพื่อหวังกดดันในปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียอีกทางหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ